ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูไพ่ของเราวันนี้ก็จะมาดูกันแบบ random เช่นเคยนะ ซึ่งการดูแบบ random นี้คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่าเราดูดวงกันในแบบพลังงานรวมดวงรวมภาพรวมภาพกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะตรงเป๊ะได้เลยก็ได้ หรือว่าจะมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญโดยเด็ดขาดนะครับ ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางหรือเป็นกำลังใจก็พอนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้ตามไลน์นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะ ผมอยู่ประเทศไทยนะครับ ติดต่อมาในเวลาทำการผมจะตอบให้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ตอบให้ตามคิวในแต่ละวันนะ และที่สำคัญก็คือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อน จะไม่ทักใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาผมเท่านั้นนะครับ ตามไลน์นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ โอเค ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะขอเรียนเชิญ ให้มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ไว้กดติดตามช่องนี้ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยนะ วันนี้คุณได้ไพ่8เหรียญ Eight of Pentacles เก่งการงานแน่นอนมาทรงนี้ใบแรก <laughs> 7ไม้เท้า Seven of Wands ชัดๆ 3เหรียญ Three of Pentacles คุณมีทั้งพระเดชพระคุณในคนเดียวกันเลย The Chariot เป็นคนคล่องแคล่วว่องไว The Star คุณมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ นะครับ แล้วก็ ราชินีไม้เท้า Queen of Wands 9ถ้วย คุณเป็นคนละเอียดประณีตถี่ถ้วนนิยมความสมบูรณ์แบบก็ได้ในบางท่านนะครับ Strange โอ้โห เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าถึงมือคุณ แล้วก็ 6เหรียญ Six of Pentacles ใจดีอีกต่างหาก โอ้โห 4ดาบ Four of Swords ระวังพักผ่อนน้อยนะ6ไม้เท้า Six of Wands โอเค พลังงานส่วนใหญ่ดีวันนี้ และ 8 ไม้เท้า Eight of Wands พลังงานดีเลยแหละวันนี้นะครับ มาขยายความกันนะ เขาประทับใจอะไรในตัวคุณนะครับ เริ่มจากใบแรกก็ดีแล้วอ่ะ คุณมีความเก่งการงาน ทั้งเก่งทั้งขยันเลยก็ว่าได้ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้การงาน เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต แล้วก็มีการพัฒนาโดยลำดับนะครับมีการเติบโตพัฒนาโดยลำดับเชิงประจักษ์ทำให้ผู้คนที่อยู่แวดล้อมคุณต่างชื่นชมคุณและเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เขาประทับใจในตัวคุณ เวลามีปัญหาใดๆคุณมักจะลงมาแก้ไขปัญหาด้วยตัวคุณเองใช้ทั้งสติปัญญาใช้ทั้งความรู้ความสามารถแท็กติกต่างๆคุณมีเยอะแยะไปหมดในตัวคุณนะครับเรียกว่าเป็นคนที่มีทั้งพระเดชพระคุณคนรอบข้างลูกน้องเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ชิดจะทั้งเคารพและเกรงใจคุณในคราวเดียวกันแบบนี้ กิจกรรมกิจการใดที่ใช้การเจรจาได้คุณจะเป็นนักเจรจาที่ดีนะคุณเป็นนักเจรจาที่ดีการประชุมเจรจา meeting ใดๆคุณมักจะเป็นหัวเรือใหญ่เป็นแม่งานได้อยู่เสมอๆคุณเป็นนักเจรจาที่ดีดังกล่าวแล้วก็คุณยังเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงทำอะไรปุ๊บปั๊บปรูดปราดเรียกว่าแล้วก็ได้ประสิทธิภาพที่ดีด้วยนะครับประมาณนี้มีโอกาสที่คุณจะเดินทางบ่อยเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายก็เป็นไปได้เช่นกันนะ แล้วตัวคุณก็ยังมีความโดดเด่นในตัวเองเรียกว่าไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือสถานที่ใดๆที่คุณก้าวย่างไปนะจะมีผู้คนสนใจคุณเป็นจำนวนมากเรียกว่าสะดุดตาสะดุดใจตั้งแต่บุคลิกภาพรูปร่างหน้าตาของคุณไปจนถึงความสามารถคุณจะมีออร่าบางอย่างที่เปล่งประกายเตะตาคนรอบข้างเลยนะประมาณนี้นะครับ ชัดๆบุคลิกของคุณสามารถเป็นผู้บริหารได้ถ้าต้องการจะเป็นหรือบางท่านเป็นผู้บริหารอยู่แล้วด้วยซ้ำนะครับหรือแม้แต่บางท่านทำงานอิสระไม่ขึ้นอยู่กับใครบริหารจัดการตัวเองเป็นนายตัวเองแบบนี้คุณก็เป็นคนที่บริหารจัดการเวลาได้เก่งบริหารการเงินเก่งบริหารทุกสิ่งได้เก่งเรียกว่าคุณคนเดียวสามารถเอาทุกอย่างได้อยู่หมัดในตัวคุณเองเลยแบบนี้นะครับ คนที่มองมาล้วนประทับใจคุณแล้วเขาก็ประทับใจคุณเช่นกันเขาคนนี้จะเป็นใครก็ได้ที่คุณนึกถึงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนรอบตัวเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนที่คุณเล็งอยู่เขาคนนี้นึกถึงเขาไว้นะเขาคนนี้ประทับใจมากในความที่คุณเป็นคุณ คุณอาจจะมีความดูเจ้าระเบียบบ้างในบางเวลาหรือดูจะเป็นคนที่นิยมความสมบูรณ์แบบซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายใดๆเพราะเป็นเรื่องของความประณีตละเอียดอ่อนกิจการงานใดที่ผ่านมือคุณคนรอบข้างเชื่อมั่นได้เลยว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและก็ออกมาเป็นอย่างดีนะครับจะได้ผลงานที่ดีแบบนี้ เรื่องยากๆเมื่อมาถึงมือคุณจะกลายเป็นเรื่องง่าย ตามภาพนี้เลยน่ารักมากสิงโตเชื่องๆในมือสาวแกร่งนะไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมนะครับสลับฝั่งกันได้ไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตรงๆตามภาพสิงโตเชื่องๆในมือหญิงแกร่งก็เปรียบเปรยได้ดังเรื่องยากๆจะกลายเป็นเรื่องง่ายที่คุณเอาอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ นอกจากเก่งการงานมีบารมีแล้วก็คุณยังมีความใจดี ไม่ว่าจะมีคนรู้เห็นหรือไม่คุณจะทำความดีอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ทำบุญบริจาคทานอะไรแบบนี้ช่วยเหลือผู้คนเท่าที่ทำได้ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ด้วยซ้ำไปนะครับบางทีคุณอาจจะสงสารหมาแมวหรือสัตว์พิการสัตว์เร่ร่อนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอาจจะเห็นแล้วน้ำตาซึมเลยแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะเป็นคนที่ทั้งใจบุญและใจอ่อนในคนเดียวกันแต่เบื้องหน้าคุณแสดงภาพลักษณ์ออกมาว่าคุณเป็นคนแกร่งไม่ให้ใครเห็นน้ำตาง่ายๆแต่เวลาอยู่คนเดียวคุณอาจจะแอบน้ำตาซึมสงสารน้องหมาน้องแมวแบบนี้นะครับคุณเป็นคนใจบุญมากคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็มีคำติงเล็กน้อยจากพลังงานไพ่ชุดนี้คือคุณค่อนข้างเป็นคนที่เกือบจะสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องแน่นอนว่าคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบเอาเป็นว่าคุณใช้ชีวิตอย่างนี้ถูกต้องมาถูกทางขอให้มีความสุขกับการทำงานก็เรียกว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากเพียงแต่ใบนี้มาติงนิดเดียวว่าคุณอาจจะหักโหมงานมากเกินไปสักหน่อยพักผ่อนน้อยไปสักนิดอยากให้แบ่งเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นนะครับจริงๆก็ใบนี้ออกมาเขาแนะนำเป็นการทั่วๆไปว่าอยากให้หาเวลาพักผ่อนหาเวลาสงบให้มากขึ้นผมเชื่อว่าคุณเป็นคนที่บริหารจัดการได้เก่งแต่บางทีความเพลิดเพลินหรือความมุ่งมั่นในการทำงานการเอาจริงเอาจังสุดฝีมือสุดเหวี่ยงของคุณอาจทำให้คุณลืมพักผ่อนได้แบบนี้เรียกว่าทำงานติดลมจนลืมพักผ่อนใบนี้เขามาแนะนำเล็กน้อยว่าพักผ่อนบ้างนะครับประมาณนี้ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ตามดวงชะตามาแบบนี้ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยล้มเหลวสิ่งใดคุณจะนำสิ่งที่เคยผิดพลาดเป็นบทเรียนอย่างดีในการพัฒนาเติบโตต่อไปใบนี้มามีโอกาสสำเร็จสูงมากเลยตามภาพนะครับนะ ความเฉลิมฉลองยินดีและที่สำคัญก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณจับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงมือทำอยู่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำตอนนี้มีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าได้ คนรอบข้างชื่นชมคุณและเขาคนนั้นก็ประทับใจในตัวคุณมากๆในความที่คุณเป็นคุณดังกล่าวไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสิ่งใดๆแล้วนะครับนะเป็นตัวคุณทำงานให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มที่แบ่งเวลาให้ดีบริหารจัดการให้ดีใช้พระเดชพระคุณให้ดีทำบุญทำทานต่อไปเป็นคนจิตใจดีตามนี้ต่อไป balance ทุกอย่างให้ดีแล้วมันจะดีเองแน่นอนคุณที่เป็นตัวคุณดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายคนรอบข้างและเขาประทับใจในความที่คุณเป็นคุณนั่นเองนะเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบสำหรับคลิปนี้วันนี้นะว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับขอหนึ่งใบเท่านั้นขอหนึ่งใบชัดๆเน้นๆดูสิ ว่าไพ่อยากบอกอะไรหรือไม่ โอ้ ห้าถ้วยห้าถ้วยมาไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลใบนี้มาย้ำชัดว่าคำทำนายวันนี้เรามาถูกทางแล้วว่าที่ผ่านมาแม้คุณจะเป็นคนที่มีความแกร่งมีความเก่งใดๆก็แล้วแต่แต่บางทีคุณอาจจะยังเผลอ จำฝังใจกับอดีตบางอย่างนะครับ ใบนี้สื่อสารชัดเจนว่าคุณมักจะมองกลับไปยังอดีตที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งแก้ไขอะไรไม่ได้คำแนะนำคืออยากให้มองปัจจุบันมากกว่า ถ้วยที่ล้มไปแล้วก็ช่างมันนะครับ ตามภาพเลยไพ่ยิปซีเป็นการสื่อสารตามภาพนะครับ5ถ้วยถ้วยที่ล้มไป3ใบช่างมันอดีตที่ผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป ถ้วยที่ล้มไปแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้ หันมามองปัจจุบันดูถ้วยที่ยังตั้งอยู่ดีงามแบบนี้ ปัจจุบันที่ยังดีงามของคุณ ใครๆก็ชื่นชมคุณคนส่วนใหญ่ชื่นชมคุณประทับใจคุณรวมทั้งเขาก็ด้วยนะครับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเลิกกังวลอดีตแล้วจะดีเองประมาณนี้ใบนี้ไม่ได้เสียหายแต่อย่างใดเขามาย้ำเตือนว่าคุณทำอยู่ดีแล้วนะคุณเป็นตัวคุณในปัจจุบันดีแล้วนะไม่ต้องไปสนใจอดีตอะไรมากมายประมาณนี้นะครับโอเคครับขออวยพรให้มีความสุขความเจริญโชคดีทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ